อาหารเช้าพี่น้องเอ้ย ปิ้งน่องไก่ ปิ้ง
แตงก่อน
เครื่องในหมู นั่นแหละพี่น้อง สบายดีเด้อ เด้อพี่น้องกินข้าวเช้า
โอ้ยลูกแล่นมาลูก
โอ้คุณลูกแม่ ขี้โมกขี้โมกคน
โอ
เยี่ยม้
ขี้มูกลายใช่เหรอ
เออเต้นเลย
พูดเต้น สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
อ๋อแพ้ไม่ใช่แต่คนไว้แพ้มันน่ะ โอ้
เต้นเซย
โห มันจะมาถกนี่ใช่ จะบริกินซับมาถกใช่เลย
เบิ่งลูกน้ำมูกมาหามาเบิ่งลูก
กินก่อน
ไปกินก่อนจัง
ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย มา
มาสวยๆมากแต่ค่อยนี่หรอกนะ
น้ำเช้าเนาะอากาศเย็น
เออเอาไก่แห้งๆนี่นะ
อ่ะน้องในขาไก่น่ะ
เอาให้รถเนยน้ำมือน่ะนี่ตัวนี้ตัวนี้มันบ่แม่นนะ
มา
มา
มาเยอะ
มา
สบายดีพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อบ่สุขุสุคนเนาะ
สบายเลย
น้องเนยสบายแล้ว มื้อแรงไปสินอนหน้าเพิ่นว่านอนหน้าก็นอน
ตั้งใจ
ตั้งใจ สบายก็นอน
ได้พาไปงมหอย
มันชอบนอนคนเดียวมันชอบนอนกับทุกคนง่ายๆ
ไม่เชื่อ
นอนคนเดียวน่ะ
ไม่เชื่อทิพย์มานอนนำกับนี้
เออ ยังมามา
อืม
หมูบางนั่งจะแซ่บมันก็นอน
รับเหรอ
อืม
ไป
อืม
อืม
จริง
ห้ากระเบิงห้ากระเบิงนั่งข้าวเรียนครับ
ม่วนบ่เลยนะ
แล้วก็หัวกับเนย
มาเร็วลูกมาเร็ว
กุมกันหนังหัวหนังหัวกันแล้ว
อุ้ยทางหนึ่งค่ะอื้อยาอื้อยาอยู่สามสี่คนนี่
อืม
แล้วก็หัวขึ้นกลุ่มกัน
แล้วพ่อจะบอกอะไรมาถือกูหลอกไงเนี่ย
อืม ไม่ได้กินกูลอกว่ะ
ไม่ได้กินกูหรอกถือมันถือถืออ่ะ
เดี๋ยวขาด
เนี่ยเกือบใช่กูเกือบใช่กูหายไปแล้ว บอกให้เปล่าเกือบใช่กูหายไปแล้ว
อย่างหัว พากันเอาไปบ่ รวมเหตุพยาบาลสิ
อืม
อืม นี่น่นะก็เฮ็ดคือให้พยาบาลกันนะ
อืมตะกี้เห็ดอย่างเจ็บขา
อืม
น่าจะจุ แล้วก็ห้องกินยังก็
ต้องย้อย
ช่องย่อย
มันมันแปลงตัวเป็นหมอ
อืม
อ่ะพยาบาล
ใส่เกลือก็ใส่เกลือหมอคือกันบ่
เกือบเป็นดอก
เป็นสูง
ขาดบ่ได้เลยจักจอน
ปากก็บ่ให้ปาก
หาย
มันเข่าเลยพัง
ม่วนเนาะ
อืม
เอาอะไรยังอ่ะ
อืม ได้ไหมพี่ อืมนะขอไงไม่แรง แค่ที่ลงทางเต้ง อย่าค้าไก่หรอกไอ้บ้าน ตำหนาตำหลังอยู่ อืมมันค่อยด้วย
ตำหูตั้งอยู่ในกระแสอยู่น่ะ
เอากระปากไป
ไปตำ
ไอโฟน
อ่าอีกแล้ว
ยำมึงเลย เอากระปากขึ้น ไม่จะว่าเปิดจะปากคนนั้นคนนี้ให้คนยำ
อืม
ไปกินใช่ลูกกินซะ
กินข้าวอาหาร
กินซะ ไปแล้วก็ทำบุกินเนาะค่ะ
อืม
ตำหูน้ำเศร้าก็แซ่บนะ
เอาวันนี้พ่อใหญ่ว่าเป็นงมหอยจิ
อืม ต้องห่วงแล้วพอจะพาไป
เอาหอยหน่อยมาปวดไว้
ลงไปกวดเอา
มันต้องจะเป็นตรงเช้ามัน
เอาเนาะ
ใช่ไหม กดประทานอะไรจะเห็นอยู่เหมือนนะ
คนประทานบ้านทางนี้
อืม
อืมมันเคยมีเคยไปลาบอยู่
คือว่างามงาม
งามอยู่แต่มันที่ไหนได้
ยังมันพายประทานมาขายครับ ก็จะมาไปลาบอยู่เป็นน้องแก่ กินใช่ลูกกินใช่
จำเพิ่งแคบเจ้า
อืม
นายเคยจะบอก ฮะ จะเอาอย่าง
อืมอืมอืม คิดถึงนะ
ไปเถอะไง
ไปเอาใครเลยนะ
อืม
เอารถไฟ
นะคะ
เอาใคร
พอยังดีพอยังพอ พอยังดีพอ โอเค
เอาซ่า บอก
พอยังพ่อนะเจ้า
นั่นแหละ
บ่ม
รถตาคือ
อืมเหมือนคนเธอ
อืม อืม
อย่างนี้ ได้ไก่นะฮัม เชื่อเชื่อ มันถึงชน
เป็น
น่าจะมีข่อย ใจสิล่ม
คนนี้รอบวงเนาะคนนี้
รอ หาแนมเบิ่ง
เป็นเนยเนย
ถ่ายไปนำ
เนยเป็นได้ผู้บ่าวอหลี
รอป่ะ
แฟนเรา
บอ เออเราเลยนึง มึงในหูมันหล่อแห้งมันมาอีก
ทำมาแล้วเหรอ
เอากับว่าใครในอยู่ได้เนาะแม่
อืมก็ดีแล้วเหรอ
มันธรรมดาค่ะ
มันจะใครก่อน คือลูกมัน
ลูกคนมีเงินอยู่
อืม
คือฐานะอัน ฐานะ
ขนาดกับ
ปานกลางอะนะเบิ่ง
ไปอยู่พอกิน
อืม
พออยู่พอกินอยู่ ครอบครัวก็สมบูรณ์อยู่บ่
อืมลงทุนครอบครัวจริงๆลูกชายเดียวใช่อยู่ดอก
เอาเป็นห้าวกับพอกิน
อืม
มันยังก็ตามนะขอแต่ว่าถ้าเจ้าของ ดุมันอยู่ใช้เขาก็อยู่ได้
ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันหา อืมขาไก่ในชุกกินมื้อนี้เบิ่ง ป้าโถทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ตกไก่ ตกไก่ผักไก่โพดเนาะ ตกไก่ผักไก่โพด
แต่แต่ท่านนั้น
เอาใจก่อนนะ
มันก็ จังมาก็ย้ายเนาะ
เป็นไง
ว่าเขาสิมาอันนั้นน่ะของไม้สองคำบ่
แค่
ของไม้หรือ ของไม้ได้เนาะ
ออกใหม่แล้วเดือนสี่
ได้พวง
อืม
อืมแล้วสิของไม้ ขอบ่าวขอสาว
มันชิบคำแล้วเว้ย
มาเว้ากัน
อืม
ตอน
หายสองฝ่ายหูจัก
ยังวะ กูบอกเออเดี๋ยวจะกี่ยา
แล้ว
อย่าปาก อืม ถูกขนาดหรอกเบิ่ง
มาแล้วบ้าง
เขาไปหลอกบ้านก่อนบ่ อืมไปไปเนาะ
วันนี้ให้เงินขึ้นมาอยู่สิบเจ็ดพัน
โอ้
หืม แต่จะเงินอยู่
เอาลงไปเอาแม่ค่อยเงินพอมีเงินมีเงินเช่าไป แต่ไปเลย แม่ว่าอุจจุกอมดโดดเขาก็เลยจุกอมด
อืม เบิดแล้ว พอแล้วนี่คือบอกกินมันเบิดนี่ไงเอาออกไปนี่กินมันเบิดในลูกเสียดายเด้บ่นี่ว่าปลาว่าไก่
อืม
ให้กินอยู่
อืมหัวใหญ่
ไปอยู่กลางนะพ่อ
จะไปซื้อเส้นกระเปียก มา
จ้ะ
ตรงกับแปดต้นจัง
จมูก
อืม
ปลาเพิ่นใหญ่เลยได้ เนาะ
หน่อยมันหย่างมันลง
อืม
แขนของขามัน
นางเลือก
โถโถโถ
ว้าวเหยียบเข้าไป โอ้ยบริจักไปเจ็บ
อืม
ที่บางครั้งเขานอนอยู่บนบนเหยียบห้องเขา
โอ้ยมันระวังมันเหยียบกระดูกขาดเลยละกัน
ขาบนผู้เจ้าว่านอกว่าหนังอะไร
โอ้โห
โอ้กระดูกปีกเลยมาเห็ด เอารถเอารถเอาอย่างกะ
ไว้
หาเลาะเมื่อน่ะเมื่อเลาะแล้วมานั่ง
อืมเอาแก้มาในบ้านดูโอ้ย
ผูกตีนตีนมา
อ้าวผมเลือก จะมากันตรง
เฮ้ยจะแม่นนะลูกเอ้ยดื้อแห้ง มันไม่จริงเนาะ
ไม่ลูกเว้ย
ตั้งใจผูกแขนช้าๆอยู่แค่
เออ
อืมมันชายกบ่
อืม เลย
เออชานุกผาเข้า
ทำไว้อะเฮ้ยเอารถมาค้าน่ะ
ลูก ลุงหัวแห้งเลยนะ
อืม หาหมดคืนนี่น่ะ อืมบ่อืมจักมันหายมัน มันหายมันเดียวหาไปบ่เห็นไปหาพ่อมันได้
ขวักมันขวักเอาพ่อ
มันก็ขวักมา
แม่ฮะ
แม่ห้า
อืม
โยนโทรศัพท์เนาะ แล้วบัดนี้
หายเพิ่นจริง
อือทั้งหายทั้งยังแล้วเฮ้ย พวก
เขาละเขารับตัวใด
โทรศัพท์พอเข็
มันก็แน่แพ้แน่ครัวบ่เห็นใครหรอก
อืม มันก็ไปหาพ่อพ่อไปรถ
เอ้ย
นั่งเฮ็ดอยู่
ก็หายครับ
บัดนี้พ่อขึ้นมา พ่อกระทาบแล้วไปหายไปหายเอาไปสี่หาแม่
อืม
มันจักบอกคือจักพ่อแล้วนี่
บ่จักได้
ไปหายห้ามนี่สี่โลดอืม
เมื่อคืนนี่ไผหายบ่ครับ ตีดูไผหายบ่ครับเมื่อคืนนี่ ไผตีมือน่ะ
ลืมแล้ว
อืมไปตีมือมาหามน่ะ
ไผตีมือบ่ครับเมื่อคืนนี่ซีดู
สวัสดีพี่น้อง
ไผตี
ไปตีมือมาหาม
บ่ได้สนใจขอแน่อย่ามาสั่งตาขอแม่ขอมา ตัวไปเลย
ไปปลูกกระเทียมหน่อยตุ้ยหลายเนาะแม่
เออมันได้ดีกว่า
อืมคนแบบคนกิน
เออไข่ไก่ไข่ไก่ลูกไข่ไก่
อืม
ปวดแล้วบ่
แซ่ไว้บ่เลย
อืม
อืม
ยังบ่ได้กินเลย
ตกใจเบิด
มันเห็ดมันกูลงตลาดมึงแหละ
กันใหม่พี่น้องเอ้ย น่ะในมือมันหามันจะว่ามันใส่ได้บ่จักกอกกอกตัวนี้น่ะ
จะเอาออกไปใช้แล้ว เอาไปใช้บ่ดี
นี่มาเร็ว
กูนี่หันออกไปจากตัวน่ะตัวมันบ่ได้ดอกพี่
มีลูกยางมันอยู่บ่จักน่ะ
ไปมองเขาก็แดด
มีเลยได้ได้
ไม่ถูกยัง
หันออกไปหาก็แดดเด้
ลูกพอมึงลูก
มันจะเป็นตายป่ะ
อืมนั่นใครกดตัวนั้นอยู่บ่จัก
ลองเบิ้งหน่อยเนาะ นายมึงไงจะป้าไว้เหรอ
แล้วเงี้ยตาแล้ว
อิ่มแล้วแล้ว
พอกันขิบหนาปะลุงเอ้ยขอบคุณอะไรเบิร์ดสุขุมทุกคนที่มาเบิ่งมาส้มเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เอ็น กินแบบแกง
บ๊ายบาย บ๊ายบายสุจ้าป้าลุงสุจ้าสุจ้า
ตามมาพ่อมันนะ